นี่ Subway ครับ นี่ เนื้อชีสอะไรสักอย่างนี่ ผักรวมนะฮะมองไม่เห็นเนื้อเลย <laughs> มีแต่ผักไอ้เหี้ยเดี๋ยว ผักมาอยู่ข้างเอ้ยเนื้อมาอยู่ข้างล่างครับผักมาอยู่ข้างบนนะ อันนี้เป็นแบบ12 นิ้วนะมันจะยาวมากเลย เฮ้ย เราซื้อมา3อันนะ มี meatball 1มี BLT อันนี้มันเป็นเบคอนอ่ะ1แล้วก็สเต็กเนื้อ เพิ่มชีส อีก1นะฮะ ไอ้ที่กินอยู่นี่คือเนื้อสเต็กเนื้อเห็นไหมเห็นสเต็กป่ะเฮ้ยเยอะนะ นี่ มันคือสเต็กเนื้อ เพิ่มชีสแต่ชีสไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ซอสที่ใส่จะเป็นซอส เชดดาร์ชีส มายองเนสแล้วก็ Thousand Island นะครับ ยิ่งเหมือนพิซซ่าเข้าไปใหญ่ ผมว่าถ้าสั่ง6 นิ้ว2อันจะคุ้มกว่า เพราะว่า12 นิ้วผักมันเยอะแต่ถ้าใครชอบกินผักเยอะๆก็สั่ง12 นิ้วก็ดี แต่เนื้อจะได้น้อย นี่เรามาต่อกันที่ BLT นะครับผม เดี๋ยว BLT เป็นเบคอน นั่นเอง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ผมใส่เป็นซอสมัสตาร์ด honey mustard นะฮะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นมัสตาร์ดธรรมดา เห็นไหม นะ อันนี้เป็นขนมปังงานะฮะ ผักขึ้นสมอง ผักเยอะ มาสุดท้ายแล้วนะฮะ มีทบอล เชี่ยเราจะได้กินมีทบอลกันแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่เป็นซอสบาร์บีคิว โอ้นี่ดูใหญ่มาก เชฟใหญ่มาก มีบอลเนื้อเป็นลูกเลย ใหญ่เหมือนในรูป ตอนแรกคิดว่าลูกจิ๋วเนี่ยดูเด็กใหญ่เลยเนี่ย โฟกัสกล้องโฟกัส นะ เฮ้ย มากินบาร์บีคิวเลย อันนี้เป็นขนมปังอิตาเลียนนะ ขนมปังอิตาเลียน meatball ซอสบาร์บีคิว แล้วก็อีกอะไรไม่รู้อีกสองอัน ผมบาร์บีคิวมันโคตรเยอะเลย กบซอสอื่นหมดเลยบาร์บีคิว อันนี้น่าจะ honey mustard แต่ไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่เพราะบาร์บีคิวแม่งกบหมดแล้ว ผมสั่งเพิ่มเชดดาร์ชีสมาด้วยนะ ไม่รู้อยู่ไหน อันนี้ป่าวะเชดดาร์ชีสใช่ป่ะนี่มันชีสแผ่นนี่ มันซดน้ำเลยแต่ซอส โอ้มีบอลหนึ่งลูกนึกว่าหมดแล้ว ต่อ <laughs> น่าจะออกมาทุเรศนะดู พอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม